GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษ แค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการกราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับช่อง GaoGame มันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาแปลกหน้าแปลกตาเหลือเกินครับผม มาในเกมที่กำลังฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองครับผมหูแล้วก็กระแสกำลังดีมากครับผมกับเกมนี้เลยครับผม Dead by Daylight นั่นเองครับผมโอ้โหเป็นเกมแนวครับผม หนีฆาตกรครับผมหรือว่าจะเป็นฆาตกรไล่ฆ่าผู้รอดชีวิตนั่นเองครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาหยิบเล่นดูครับผมแล้วก็เล่นเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมเล่นกับน้องๆใน ดิสคอร์ด ดูครับผม แล้วก็เกิดเรื่องฮาฮาขึ้นในช็อตสุดท้ายครับผม อยากรู้ว่าหาเรื่องอะไรครับผมไปดูกันได้เลยครับผมก่อนจะไปดูช็อตฮาฮาที่ผมว่านะครับผมไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่นะครับ Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก add ไลน์ซะ
มันจะไม่บอกแรงใช่ไหม
ใช่ ต้องรอจบเกม
อ่ะเริ่มเลย
โอ้โหยังอัพไม่เสร็จเลย
คิมิกาโตลาโน เตเจโอชิเอเต เตออะไรอ่ะใครเอาอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้ อ๋อ ของฆาตกรไม่เห็น ไม่ไออันนี้ก็ไม่โนวันก็
อันนี้อะไรนะเครื่องเส้นไหว้
อะไรวะ เออ ไม่โนวันก็ไอไอข่าโมลีอ่ะ
โมลิเหรอโอ้โหโคตรเกลียดโมลิเลย
ถ้าเป็นโมลีเหลืองมันฆ่าได้คนเดียว
แต่ถ้าโมลิสีสีม่วงอ่ะ
สีม่วงฆ่าได้ประมาณสามคนมั้ง สีแดงรู้สึกจะ
ก็คือโมลิแต่ถ้าถ้าโมลิจะไม่ผิดคือสมมติถ้าตีมันปุ๊บก็คือฆ่าได้เลย
ฆ่า มันต้องแขวนรอบหนึ่งอ่ะถึงจะฆ่าได้
อ๋อเหรอ
แต่โมลีแดงนี่ไม่รู้นะ
มีแดงเหรอวะ
ของแดงดีกว่าของม่วง
แต่แล้ว perk แล้ว perk มันตายแค่ม่วงใช่ปะ perk อะ
perk perk จานแค่ม่วง <laughs> ถ้ามี perk แดงก็ดีเหมือนกัน
ที่แต่โตลาโนอยู่เมโวโมโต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 จีโตชิวะ โตกิโตจิจะคือละเกละคือละนีชูมิเตเตฮิรุกุลา
ลืมใส่ตายยาก หาได้แล้ว
พ่อมาอยู่อ่ะ
อุ้ย เดี๋ยวข้างใครเนี่ย
เคมายังอ่ะ
อยู่ข้างไซตามะอยู่ด้านหลังเลย
เคมายัง เอาเหรอโอเคผมเอ้ยเจอ โอเคเจอประตูป่ะหาเอานี่เจอเครื่องไฟพอดีเลย
อะไรนะ โอ้
เฮ้ยทำไมวงมันเล็กขึ้นวะ
โอ้พี่อยู่ข้างผมเลย
เจอใครก็ไม่รู้อ่ะเจอซีโร่
เฮ้ยโทเทมไฟป่ะนี่
ไหน
ลองเช็คดูก่อนถ้าเช็คเป็นสีแดงน่าจะโทเทมไฟอ่ะ
ไหนอะ ไหนอะไหนอะไหน
เนี่ย มาแล้วมาแล้ว โอ้โหไล่พีเคเฉย โอ้โหเดินติดกัน
ไหนเทไฟเห็น ไหนเทไฟมาหาไม่เจอ
สวย โอ้ยโอ้โหได้แมสเล่นละ
เออแฮปเปอร์แฮปเปอร์
โอ้โหแตกเล่นแมสนี้ไม่ได้อ่ะ แมสทึบอ่ะ โทษทีโทษที
โอ้ซีโร่แตก
โอ้โหเปิดมาก็เจอเลยแบบนี้ก็ไม่เอา โอ้โหเสาอยู่ตรงนี้เลย
ทำไมวงมันเล็กจังวะ
โอ้เฝ้าปะนี่ โอ้โหติดแท็บ สุดยอด
วางแถบ ข้างหน้า
โอ้โหเฝ้าพี่เฝ้าโคตรเกินอ่ะเอ้ยมันมันเห็นมันเห็นหรือเปล่า
มันไม่เห็นมันไม่เห็นเนี่ยอยู่ที่อยู่
มันกระทืบพี่พี่ อย่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ โอ้โหพี่มันมันเล่นเฝ้าอ่ะโอ้โห เอ้ยไปไปไล่คนอื่นแล้ว
เอาดิกูเนียนเว้ยไปวิ่ง
ดีละ
เนียนเกินว่ะโทษที ถ้ามันกลับมาเดี๋ยวบล็อกให้นะไม่ห่วง ขึ้นบ้านไป
โอ้ลืมหยิบกล่องพยาบาลมา
วิ่งฉีกมาขอบแบบแล้ว ฆาตกรไล่ผมฆาตกรไล่ผม อุ้ยมันดักหน้า
ผมขอหาเพื่อนก่อน
เจอละเจอละ
เฮ้ยผมเจอพี่เคผมเจอพี่เค ได้ได้พี่ เดี๋ยวพี่พี่ regroup ให้ผมหน่อยผมจะตายละ
ก็ดักหน้าว่ะ โหเสาอยู่ข้างหน้าอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่พี่ปั่นต่อเลยเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อน
ข้างบ้านข้างบ้านอยู่ข้างบ้านเดี๋ยว
เห็นเห็นฆาตกรเห็นสีชมพูเอา perk มองฆาตกรมา
แต่ไม่รู้นะว่าแท็บแบบว่าตรงตรงตรงเสาไม่ได้ปักแท็บเลยตรงเสาไม่ได้วางแท็บเลย
แต่ตรงจุกอาจจะวางไม่รู้เหมือนกัน กลัวมันวางแถบดีอะเฮ้ยโอ้โหเฝ้าอย่างนี้
สายเฝ้าสายเฝ้ามันเฝ้า
โอ้โหวางแถบด้วย
มาวาง วางตรงไม้วางตรงไม้วางตรงไม้ ทางซ้ายไม้ทางซ้ายผมทางซ้ายผมทางไม้ทางซ้ายผมระวังนะ
โอ้โห ได้ได้ เกินเล่นงี้เกิน
พี่เคเขาขวาอยู่เข้าซ้ายพร้อมกันสองคนเข้ามาช่วยพร้อมกัน
เฝ้าพี่เฝ้า
รับหนึ่งคนช่วยหนึ่งคน
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วผมมีสปรินต์
หนึ่งสองเข้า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 เลย เข้าไหมเข้าไหม รับหนึ่งคนรับหนึ่งคนก่อน
พี่เขาเขามัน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 
พี่เคป่าวะหรือไม่ใช่พี่เควะรับเร็วเร็วเร็วเข้าไปสองแล้ว รับหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้วหนีนะ
มันตีต่อ
เฮ้ยมันตีวืดหนีเลยหนี
body block หน่อย body block body block body block โอเค สวยโอ้ซีโร่ล่วง
โอ้ยโดน ข้ามตะข่าย
ซีโร่เข้า phase สองหรือยังเมื่อกี้ซีโร่เข้า phase สองหรือยัง
เข้าแล้วเข้าแล้วเมื่อกี้เฟสหนึ่งอยู่โอ้ข้ามหน้าต่างแบบช้ามากอ่ะมันมี
โอเค
perk ไหนข้ามไวๆมั้งนะ จำไม่ได้แล้วโอ้โห
ช่วยยากว่ะ
ไม่โชคร้าย ตายปุ๊บเจอเสาเลย โทษโทษโทษ
อืมช่วยยากว่ะ เฮ้ยคนหนึ่งปั่นอยู่ใครปั่นอยู่เนี่ย
มันไม่ไม่ต้องช่วยจริงๆปั่นแล้วก็ ออกสามก็ได้นะ
อันนี้พี่เคปั่นอยู่ป่ะพี่พี่เคปั่นอยู่ป่ะ
คือถ้าจะเล่นอย่างนี้ก็ปล่อยเถอะ
เออพี่ไปช่วยพี่พี่ไปช่วยเพื่อนไหมพี่คนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ดีแท็บอยู่
เล่นอย่างนี้ปล่อยเถอะดูมันดิ
พี่ปล่อยด้วยพี่ปล่อยมาปั่นต่อเลยพี่ปล่อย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 ซีโร่ไม่ไหวไม่ไหว
ดูดิ
ต้องปล่อยซีโร่
เกินเอาไปเล่นที่บ้าน
มันเล่นสายเฝ้าเว้ย พี่เดี๋ยวพี่ตามผมมานะ ต่อไปกันต่อ
เดี๋ยวมันจะรู้ว่าเพื่อนมา โอ้โหกดเบ้าด้วย
พี่ตามมา
แตกแตกแตกแน่
แถวนี้ถ้าจะไม่น่าจะมีเครื่องปั่นไฟปะวะแถวนี้อืม
มันเห็นเพื่อนมันเห็นเพื่อน
นี่พี่แถวนี้
สวยตีว่าวด้วย โอ้เรียบร้อยแตก
ปั่นเลยพี่ เพื่อนแตกก่อนหรือเราแตก
เราแตก
โอเคมาไล่เพื่อนต่อแล้วมั้ง ดูพีเค
เพื่อนอุตส่าห์รับและเห็นไหมแต่มันถึงเฟสสามก่อน
ระเบิด เอ้าพีเค โอ้ไม่ขึ้นเลยผมบอกให้พี่
มันไล่เพื่อนเราอยู่พี่
อุ้ย ระเบิดคู่ จะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
เข้าไปดูแป๊บ โอ้โหเพื่อนเราล้มอีกแล้ว
พีเค ระเบิดเป็นสิบกว่ารอบแล้ววันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย ปั่นก่อนเอาให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เคไปปั่นผมช่วย
จริงๆพี่เล่นพี่เล่นสายปั่นไฟพี่เอา perk ที่มันเป็นรูปตากับตะขอมาก็ได้พี่เวลาเพื่อนโดนแขวนเราจะเห็น
เห็นอะไร
ฆาตกรเห็นเห็นฆาตกร หรือเราโดนแขวนก็ก็เห็นเหมือนกัน โอ้โหเฝ้าอย่างนี้ เกินอันนี้เกินจริงพี่พี่พี่ปั่นต่อเลยพี่มันเฝ้าแบบ
ปั่นต่อผมผมช่วยเพื่อนเอง
เฝ้ายับอ่ะ
พ่อของเองไม่เล่นคนเดียวเหอะพี่เคปั่นเลยพี่เดี๋ยวมันเสียเวลา
มีเปิดกล่องอยู่ พี่มีกล่องกล่องพี่ใช้ไปยังครับเครื่องมืออะ
เดี๋ยวก่อน
พี่กดเวลาพี่ปั่นไฟพี่กดคลิกขวาค้างครับมันจะ
รับแทนเพื่อน
ใช้เครื่องมือปั่น
body block ครับ body block body block เพื่อนครับระหว่างนี้ body block เพื่อนมาดิ
เฮ้ยช่วยจริงดิ
เอาดิเอาดิเอาดิยังไงอะยังไงอะยังไงอะเฮ้ยเพื่อนวิ่งเร็วเพื่อนวิ่งเร็วเพื่อนเอาเพื่อนติดแท็บ
ติดแท็บ <laughs> หนีเลยหนีหนี
โอมาดิโอมาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็วถ้าฉลาดอะ ฉลาดก็แย่แล้ว
<laughs> เรียบร้อยเลือดต้องหนีแล้ว มันมันคงไม่ไล่ต่อแล้ว
พี่เคปั่นพี่เคปั่นด่วนเลย ปั่นด่วนๆเลย อะไรอะไรยังไงยังไงอะไรวะ
เปล่าอ่ะ มันแค่มาหยอก เนี่ย โอ้โห ล้มเองแล้วน่ะเพื่อน
เพื่อนล้มเองล้มเองเพื่อนไปเพื่อนไปล้มเอง หลุมอยู่ตรงไอ้หลุมตรงนี้เลยหลุมตรงนี้หลุมหลุมตรงนี้พี่หลุมอยู่ข้างหน้าเสาเลยหน้าเสา
ไล่ต่อ โอ้โหหลุม
ไปปั่นไปปั่นกันไปปั่นกันไปปั่นกันเลยไปปั่นกันเลยผมเพิ่งน่าจะเข้าน่าจะเข้าไปสองได้อยู่
ฆาตกรก็น่าจะรอแล้วแหละ
ปั่นเลย ปั่นกันยับเลย
ฆาตกรเฝ้าไหมอะ
ฆาตกอุ้ยพลาด ฆาตกรไม่น่าเฝ้าอ่ะน่าจะไปหาเอ้ยเฝ้าเฝ้าปั่นปั่นให้ยับปั่นยับปั่นยับปั่นยับ
สวยสวย เฝ้าอย่างนี้
ปั่นยับต้องออกให้ได้
เฮ้ยเห็นโทเทมไฟว่ะ
เสร็จยังพี่
โอ้โหถ้ามีอะดรีนาลีน
พี่ไปออกอีกทางนึงนะอย่าอย่ามาอย่าอย่ามาตรงใกล้ๆผมนะไปไปไปอีกทางนึง โอ้เพื่อน
ไอ้ไอ้นี่จะไปช่วยเพื่อนไอ้นี่สายช่วยเพื่อน
ไม่ต้องไม่ต้องเปิดประตูเลยเพื่อนไม่ทันแล้ว
มันคึกมันคึกเอ้ยเอ้ยเอ้ยฆาตกรทิ้งหนีหนีช่วยดิช่วยดิหนีนี่วิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่ง
เฮ้ย วิ่ง
วิ่ง พี่มันหลุดโลก
โอเคโอเคเปิด
พี่จะ
โอเคเปิดประตูเร็ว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  เอาเอาเอาเสร็จเลยเอาเต็มเอาเต็มเอาเต็ม
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปไป เร็ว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 พี่เร็วเร็วเร็ว เปิดสิวะ
เอาติดคือเรียบเลย
โอ้ติดคือ เฮ้ยพี่เกช่วยด้วย
โอ้ อะไรเนี่ย
โอ้ติดคือพี่
ดิ้นเลยดิ้นเลยโอ้โหเสาอยู่ด้านหลังเลย โอ้โห
โอ้ไม่ โอ้ติดคือ ไม่งั้นรอดแล้วออกไป
โอ้ย เพื่อนเราก็ไปอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยทำอะไรเนี่ย
เออติดคือเอ้ยจะรอด
โอ้รอออกหลุมเพื่อนเรา
จะรอดอยู่แล้วอะ โลกไงโลกไง